กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิพุ่นแหละ เข้าไปหาเอ้ยนางเนาะสิซื้อแผ่นเรียบไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิใส่ทวนเฮือนนั่นแหละพี่น้อง แผ่นเรียบไป10แผ่นเนาะสร้างเพิ่นบอกว่าจะได้ประมาณ10แผ่นพี่น้องเฮาก็สิซื้อไปให้เพิ่นมื้อนี้นะ คือ เพราะว่ามื้อวานก่อนก็ซื้อสังกะสีไปให้เพิ่นแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเนื่องจากมันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ สิเข้าไปทางพุ่นแหละเฮือนในนางพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งไปชมน้องกันเลยว่ามันไปฮอดไสแล้วพี่น้องเนาะก็ ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องอีกนิดนึงเนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้องกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิ ถ่ายวิว บรรยากาศ หรือว่า ทางเข้าบ้านดงมะแงวเนาะให้ พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็มีประมาณนี้แหละเฮือนก็กระต๊อกกระแตกจังซี่แหละพี่น้อง เนาะให้เด้ เฮือนกับพี่น้อง สิประมาณนี้แหละเนาะ ต่างกระต๊อกกระแตกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นบ้านที่เพิ่นอพยพมานะพี่น้อง มันก็ แบบมาจากหมู่บ้านอื่นเนาะ บางคนก็มาตอนเฒ่าๆ ก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วตอนนี้ ก็คือมีแต่อยู่ไปซื่อๆให้หน้าตะกร้าก็บ่มีหั้นนะพี่น้อง นี่ พุ่นเนาะเฮือน เอื้อนางที่อยู่พูน โอ้พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นกำลังขึ้นสังกะสีอยู่ นอกพุ่นแหละเนาะ อยู่ใกล้กันก็เฮือนไอ้แตวพุ่นแหละ อันนี้ก็เฮือนบ่าวมานพี่น้องเอ้ยที่ขาขาดนั่นเด้ พี่น้อง อยู่พุ่นอยู่พี่ก็สิมีสวนมันสวนอันนี้เนาะ อยู่นอกพี่นี่ นะพี่น้อง โอ้เฮือนไอ้นางเนาะเดี๋ยวเห็นไกลๆพุ่นแหละพี่น้องนะ อยู่ค่อนข้างที่จะอยู่นอกกว่าหมู่หั้นแหละเพราะว่าอยู่ในมันบ่มีที่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาแบ่งขายให้แต่ว่าก็เริ่ม มีคนมาอยู่หลายแล้วแหละเนาะ ก็มีเฮือนสองหลังสามหลังแล้วก็ต่อกันไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บอกว่าเงียบสงบดีว่าอยู่ข้างนอก อันนี้พี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง เอื้อนเอ้ยนางพี่น้อง เนาะก็ได้หลายเติบแหละใกล้สิแล้วนั่นแหละพี่น้องจักสิได้ประมาณ จักเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้ 80% ได้บ่ 70% บ่พี่น้อง เบิ่งช่วยกันเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังขึ้นหลังคาอยู่หั่นนี่พี่น้อง โอเค ฮอดแล้วพี่น้อง โอเคนะพี่น้องฮอดแล้วตอนนี้ <laughs> เห็นเด้ เป็นเรียบเป็น อันนี้ก็เฮือนกำลังขึ้นหลังคาอยู่ กำลังมุงหลังคาอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีนะ
ไปหาเฮ็ดก็จนหน้าไข่เบิดไม่กิน
บ่ เอา
ไปวานนี่หันไม่กินจนไข่ไปเลยนี่
คือว่า <laughs> ไม่น้ำเกลี้ยงหัน
แม่น
โอ
โอ้
้
ยว่าตายแล้วนะ
ไปหาเฮ็ดกันหน้าไข่
ไป มาบ้านนี่เอาบ่เตียงเมื่ออะไรเมื่ออะไรปะหาเฮ็ดไปบ่ให้นะบ่าวมาได้บ้านนี้มื้อเช้านี่บ่ได้
เออเป็นหยังดอก
เฮ็ดได้จังเฮ็ดพวกใหญ่เท่าได
ใช่ล่ะฮะ มาสบายดีอยู่ล่ะ
เราเลยมาสบายดีนี่ มาไว้เขียวสิ เฮ้ยมา กินที่แดงอีกเลยสบายดีลูกสบายดี
สบายดี เป็นอะไรใครได้บ่
ทอดแล้วได้เบิด500,000ป้าดแต่ว่าโพดอะไรกันใส่ยาเข็มหนึ่ง80
เนาะนะ
โพดอะไรอีดอก
ก็ดีแล้วกินมันเช้าดอกจำนะ
เท่าไรถ้ามันไข่จนกินข้าวบ่ได้เลยนี่ฮะ
อืม
มันฮอดบ่กินเลยนะมันกินบ่ได้เจ็บ
บ่นะโอ้ยสร้างเป็นยังน้อยๆก็เป็นพยาธิโรคาแหละ
พยาธิติดเลยอันนี้ค่ะเป็นเลย
อืม
พยาธิอันนี้เป็นไปได้จนรอดตาย รอบนี้แหละมันเป็นหึงจะว่ามันหึงอันนี้หรอ
เดี๋ยวจะพา อันนี้บ่หวานประตู
แม่น
อื
ขามาขามาเบิดแล้วได้
ม เบิดครบเบิดล่ะ
หักยังบ่ได้เอาอันนั้นให้เจ้าเบิ่ง ยังบ่ได้จ่ายแต่เงินมาครบเบิดแล้ว
เอ อเดี๋ยวบินมาเบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งสร้างเป็นใส่สังกะสีอยู่
เอา
นี่เด้อ โอ้ ไวขนาดเนาะ สบายดีอ้าย
สบายดี ไฟไหม้บ่เลยบ่าวเอ้ย ชอดบ่เลยนี่ เปื่อยบ่เลยนี่
<laughs> แต่กลางเว็นเนาะ มันบดไคอยู่ ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็ฮ้อน พากันพักเที่ยงแล้วบ่นี่ โอ้ คาบแลงเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ไว้ใส่ เอาแปลงบานแล้วชบใส่บานนี่เลย
เอาแผ่นเรียบมาปิดนี่พี่น้องเอ้ย แผ่นเรียบมาปิดนี่เนาะ เพราะว่าถ้าแผ่นเรียบมันก็ตอกง่าย สิเอาไม้มันผัด มันเสียเวลาเพิ่นว่า เพื่อที่สั่งอีก นี่ก็ได้เอาแผ่นเรียบมาปิดนี่พี่น้องเอ้ย พี้เนาะ ดินบล็อกก็เหลือบักหลายหนึ่งพี่น้อง นี่เด้ พอดีสิเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำให้ลาวอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังขาดประมาณ 10,000 กว่าบาทนี่มั้ง บ่เตียงจะเฮ็ดห้องน้ำให้เอื้อยนางเนาะ แต่ว่ายังเงินก็ยังขาดประมาณหมื่นปลายนี่แหละ เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่า เพราะว่าเฮือนนี่จบแล้วเนาะ ค่าเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ห้องน้ำลาวว่าซั่นซะ ช่างเพิ่นก็ยังใส่หลังคาอยู่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิจ่ายค่าบานอีก 2,530,000 กีบพี่น้องเอ้ย ค่าบานอันนี้ นี่เนาะพี่น้อง
ทั้งบานทั้งวงกบรวมเบิด
ทั้งบานวงกบนี่เด้ เพิ่นมาใส่
และเบ้า
สองอย่าง
ตัวนี้นั่นยังเส้นมันยังบ่พอได้ อันนี้สิได้ใส่เส้นนี้ประมาณ 4-5 เส้นนี่ละ
นี่แต่พวกบานพวกหยังก็มาครบหมดแล้วเนาะ
แม่น มาครบแล้ว มีแต่อันยังอันพับลูกกลอน
แบบใดก็ได้บ่อ้าย
ถ้าว่าอยากเอาตัวมันดีมันก็ราคามันก็แพงแน่ ตัวบานใหญ่อยากให้เอาตัวดีแน่ เอาตัวราคา
เออ โดยบ่ได้ก็จดแล้วก็โทรบอกเฮาก็ได้ หรือว่าจดแล้วก็เอา
มันมีสามขีดเนาะ มัน 200 บาท
อ๋อ
เอาแต่ประตูใหญ่นี่แหละ บ่เตียง แต่ว่าตัวมันอันนั้น ตัวบานนั้นยาไปได้จะได้หนึ่งก็ได้แหละ
ครับ มันแข็งแน่
พอตัวนี้เฮาไขเข้าไขออกเด้
4-5,000 กีบนั่นมันย้วย
อ๋อ เออ
ย้วยไว เอาเด้อ เอาเด้อ
นี่พี่น้อง หน้าต่างก็ใส่ให้เราสามบานนะพี่น้องเอ้ย มันก็สิแพงเนาะ ประตูมันก็หลายเลยพี่น้อง นี่ ประตูปกติสมันไหนตาม แต่ว่าเฮาจะเฮ็ดแบบนั้นนี่ก็เอาสองบานก็ได้ หรือบานเดียวก็ได้พี่น้อง แต่อยู่พุ้นมันก็ฝั่งละสาม ฝั่งนี้ก็สาม ฝั่งนั้นก็สาม คือมีเบิด นี่ พี่น้อง ฝั่งนี้ก็สาม ผู้ประตูหลายเนาะ <laughs> ประตูหลายแฮงพี่น้อง <laughs> เห็นเด้ ประตูก็มีหลายทั่วเบิดพี่น้องเอ้ย ประตูเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดให้แล้วมันสะดวกสบายแหละ มันคัก ที่จริงเฮาเอาแค่บ่กี่บานก็ได้ ประตูหน้าต่าง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้แล้วมันก็คักหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทรงกับสไตล์โมเดิร์นพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบ่าวเตียงก็เอิ้น มักเอิ้นก็ทรงหมาหอน <laughs> ทรงหมาหอน <laughs> แต่นี่สไตล์โมเดิร์นชื่อเพิ่น แล้วก็เฮือนทันสมัยหั้นแหละ ว่าได้กะเนาะ นี่เด้ สังกะสีบ่าวเตียงสั่งมาให้มื้อก่อนฮะพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง มันก็สิเอาตัวแบบแข็งแน่ทนแน่หั้นแหละ นี่พี่น้องเนาะ แผ่นใหญ่ยาวเลยพี่น้อง มันก็สิแพงกว่าสังกะสีปกติเนาะ แต่ว่าเฮาก็อย่าให้เราคักๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิเอาอันเงินไว้ให้เอื้อยนางหั้นแหละ อันไว้ให้จ่ายค่าวงกบเนาะ อันอยู่ในบ้านนี่บ่เอ้ยนะ อันนี้ 2 ล้าน อันนี้ 2,500,000 เนาะ 2,530,000 กีบ แต่เฮาสิให้เจ้าไว้ 3 ล้านเลยเด้อ อันเหลือหั้นก็ไว้ซื้อใช้จ่ายหั้นแหละ ไว้เฮ็ดหยังก็ซื้อรถ มันจ่ายเหลือจ่ายหั้นก็ได้ ไปซื้อกินซื้อหยังหั้นแหละ
ว่า
เพื่ออีนางไปหาหมอหาหมออีก
เจ้าอัน
ซื้อไว้ มันเหลือก็เอาไว้หั้นแหละ มันเดี๋ยวมีหั้นมีนี่กระจอกกระแจก เดี๋ยวเหล็กลาเบิด เดี๋ยวหยังตะปอกตะปูเล็กๆ น้อย
ตะปูนะหันชื่อเอาน็อตนั่นละบ่ได้เอามื้อนั้น เพิ่นว่ามันใส่บ่ได้ อันผู้จีนนั่นก็ว่าใส่บ่ได้ บ่มีไฟฟ้า แล้วยาส่งคืน ส่งคืนแล้วให้เขาไปซื้อเอาเช้านี้
ซื้อเหล็กตะปูเอา
แม่น ปูแบบตอกนั่นเลย ອັນມາແລ້ວນະຫັ້ນແຫຼະ ຕຳຫຼວດເອົາເງິນເພິ່ນ 50,000 ມາຢາກໄດ້ ໂຍກ ຂ້ອຍບໍ່ມີໄດ້ວ່າເງິນເພິ່ນປະມ້ຽນເທົ່ານີ້ວ່າ.
ໂອ້ ຄົບຢູ່ບໍ່ອີນະ?
ຄົບ. ປຸກ
ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະ ອັນ ມາຂໍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນໃຊ່ບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ ແລ້ວກໍຢາກໄປກວດຕົວເອງ ເຈັບ ພໍໄດ້ເງິນໄປກວດ ບໍ່ມີເງິນ ແລະທີ່ນັ້ນກໍຢາກໄດ້ເງິນໄປຊື້ເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີເງິນ.
ເຂົ້າບໍ່ສຳຄັນເດນີ້.
ໂດຍ. ເຮືອນຊານນະພໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ໄຮ່ນາຕາກ້າກໍບໍ່ມີ ດິນດອນຕອນຫຍ້າກໍໄດ້.
ເຮືອນຢູ່ໃສເຮືອນເຈົ້າ?
ເຮືອນກໍຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ເຮືອນ.
ແຕ່ກ່ອນນັ້ນຄືເຫັນອຸ້ມລູກຢູ່ບໍ່? ມີລູກມີເຕົ້າຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ມີລູກສາມຄົນ.
ອໍ
ຫາພໍຈະໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ. ຊື້ເຂົ້າມື້ລະ 2-3 ໂລຫັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ມີ.
ດຽວຂ້ອຍຊິຊ່ອຍໃຫ້ພໍໄດ້ເຈົ້າໄປຊື້ເຂົ້າເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໄປຊື້ເຂົ້າກ່ອນຫັ້ນແຫຼະ. ອ່ະ 200,000 ເດີ ຊ່ອຍອັນໄປຊື້ເຂົ້າ ໂດຍເງິນຂອງແມ່ວິໄລພອນ ພໍ່ວົງປະເສີດ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພຸ້ນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່.
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຊ່ອຍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າ.
ເອົາ ອັນເຂົ້າກະສອບເທົ່າໃດຢູ່ບ້ານ?
ສອບລະ 300,000.
ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ດອກຮະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໄປຊື້ກິນກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ມີໄຮ່ມີນາຕິ?
ບໍ່ມີ.
ໂອເຄຊັ້ນ ພໍໄດ້ໄປຊື້ເຂົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຊື້ນົມລູກຫັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າກະຕຸ້ຍເດ້ວ່າ <laughs> ໂຢ ເຈົ້າລະ
ຫັນໜ້າມາພີ້ຕິ ນາງ ຫັນໜ້າມາພີ້ ຊິເບິ່ງນີ້.
ອັນນັ້ນລະເມືອນະ ຢູ່ນຳບ່າວເດີ ມັກແຕ່ໄຂ່ເດີ ມາຢູ່ນຳບ່າວ ມາເອົານ້ອງເດີ.
ໄປ ມາຢູ່ນຳບ່າວໄປ.
ເມືອໃຫ້ບ່າວລ້ຽງໃຫ້ອ້ວນກວ່ານີ້ລະຈັ່ງມາໃຫ້ນີ້.
ບ່າວ ນີ້ແຕ່ຕຸ້ຍໂພດອີກ.
ເມືອຢູ່ເອົານ້ອງໄປເລີຍ ເມືອຢູ່ນຳບ່າວ ຈັກກະເມືອຢູ່ໃຫຍ່ສາວລະຈັ່ງມາ.
ເມືອລ້ຽງນ້ອງບໍ່ ໄປບໍ່? ເອົາ ດຽວລະບ່າວຂໍໂຕກັບກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນກະຊິມາຢ້ຽມໃໝ່ອີກ. ມື້ນີ້ກະເອົາແຜ່ນລຽບມາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາອັບເດດອັນເຮືອນໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນຳຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົາ ບ່າວຂໍໂຕກັບກ່ອນບັດນີ້ ບາຍບາຍກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍກັນ.
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้เอาแผ่นเรียบ แล้วก็เอาเงินไว้ให้อีนางเพิ่นจ่ายค่าบานประตู ค่าวงกบหั้นแหละ แล้วก็บ่เตียงก็สิขอตัวกลับบัดนี้เนาะ บ่ได้กลับดอกพี่น้อง ก็สิไปต่อ ก็มีคนให้ไปสัมภาษณ์ต่อพี่น้องเอ้ย แบบว่าให้ไปเบิ่งหั้นแหละ ในบ้าน อยู่ในบ้านนี่แหละ พ่อบ้านเพิ่นว่าให้ไปเบิ่งแหน่ เพิ่นเป็นคนทุกข์ยากอันนั้นก็เนาะ บ่เตียงก็สิไปเบิ่งพุ้นต่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ขอให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต สาธุเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โอเค สำบายดีพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย